เงื่อนไขนโยบายผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะคะ 1. จะต้องเป็นคนไทย มีอายุ 16 ปีขึ้นไป และมีบัตรประชาชน 2. เป็นคนที่มีเงินเดือนไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน และมีรายได้รวมกันทั้งปีไม่เกิน 840,000 บาท และมีเงินฝากในบัญชีรวมกันทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ 3. คนที่ได้รับสวัสดิการ เช่น คนพิการ คนชรา อันนี้ได้รับสิทธิ์เต็มจำนวนไม่โดนหักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขหลักๆในการที่จะได้รับสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนหรือมีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะหาคำตอบมาให้